ก็ลองสิจ้านะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครนะทีนี้ ลองสิจ้านะจ๊ะก็ลองสิจ้านะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครนะทีนี้ ลองสิจ้านะจ๊ะ
เชิญแวะเข้ามาดูมาชิมกันได้นะคะ แวะมาอุดหนุนหมูหมักป๋าโนชโคตรอร่อย หมูส้มสูตรโบราณเปรี้ยวกำลังดีนะคะ หมูแดดเดียว เนื้อนุ่มเป็นเอ็นกระดูกอ่อนกรุบกรุบกรอบๆนะคะ กลิ่นหอมๆเดินมาทางนี้เลยค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ ร้านป๋าโนชโคตรอร่อยโอท็อปชวนชิมของจังหวัดอ่างทอง มีทั้งหมูส้ม สูตรโบราณ หมูแดดเดียว กลิ่นหอมๆยั่วยวนทางนี้เลยนะคะ แวะเข้ามาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวราคาไม่แพงนะคะ เชิญแวะเข้ามาช่วยกันซื้อ แวะเข้ามาชิมดูก่อนได้นะคะ กลิ่นหอมเดินมาทางนี้เลยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณร้านป๋าโนชโคตรอร่อย อยู่ตรงนี้นะคะ ขายกันราคาไม่แพงนะคะ แวะเข้ามาดูมาชิมก่อนได้นะคะ ถูกใจค่อยซื้อ กลับไปฝากคนที่บ้านด้วยได้นะคะ แวะเข้ามาดูกันก่อนค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ เนื้อนุ่มอร่อยเปรี้ยวกำลังดีเลยนะคะ หมูแดดเดียวก็มีค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แวะเข้ามาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณเชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญมาลองชิมกันดูก่อนได้นะคะ
ก็ลองสิจ้านะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครนะทีนี้ ลองสิจ้านะจ๊ะ
เชิญแวะเข้ามาดูมาชิมกันได้นะคะ แวะมาอุดหนุนหมูหมักป๋าโนชโคตรอร่อย หมูส้มสูตรโบราณเปรี้ยวกำลังดีนะคะ หมูแดดเดียว เนื้อนุ่มเป็นเอ็นกระดูกอ่อนกรุบกรุบกรอบๆนะคะ กลิ่นหอมๆเดินมาทางนี้เลยค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ ร้านป๋าโนชโคตรอร่อยโอท็อปชวนชิมของจังหวัดอ่างทอง มีทั้งหมูส้ม สูตรโบราณ หมูแดดเดียว กลิ่นหอมๆยั่วยวนทางนี้เลยนะคะ แวะเข้ามาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวราคาไม่แพงนะคะ เชิญแวะเข้ามาช่วยกันซื้อ แวะเข้ามาชิมดูก่อนได้นะคะ กลิ่นหอมเดินมาทางนี้เลยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณร้านป๋าโนชโคตรอร่อย อยู่ตรงนี้นะคะ ขายกันราคาไม่แพงนะคะ แวะเข้ามาดูมาชิมก่อนได้นะคะ ถูกใจค่อยซื้อ กลับไปฝากคนที่บ้านด้วยได้นะคะ แวะเข้ามาดูกันก่อนค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ เนื้อนุ่มอร่อยเปรี้ยวกำลังดีเลยนะคะ หมูแดดเดียวก็มีค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แวะเข้ามาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณเชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญมาลองชิมกันดูก่อนได้นะคะ
ก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าไกลเป็นไกลนะทีนี้ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะ
เชิญแวะเข้ามาดูมาชิมกันได้นะคะ แวะมาอุดหนุนหมูหมักป๋าโนชโคตรอร่อย หมูส้มสูตรโบราณเปรี้ยวกำลังดีนะคะ หมูแดดเดียว เนื้อนุ่มเป็นเอ็นกระดูกอ่อนกรุบกรุบกรอบๆนะคะ กลิ่นหอมๆเดินมาทางนี้เลยค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ ร้านป๋าโนชโคตรอร่อยโอท็อปชวนชิมของจังหวัดอ่างทอง มีทั้งหมูส้ม สูตรโบราณ หมูแดดเดียว กลิ่นหอมๆยั่วยวนทางนี้เลยนะคะ แวะเข้ามาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวราคาไม่แพงนะคะ เชิญแวะเข้ามาช่วยกันซื้อ แวะเข้ามาชิมดูก่อนได้นะคะ กลิ่นหอมเดินมาทางนี้เลยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณร้านป๋าโนชโคตรอร่อย อยู่ตรงนี้นะคะ ขายกันราคาไม่แพงนะคะ แวะเข้ามาดูมาชิมก่อนได้นะคะ ถูกใจค่อยซื้อ กลับไปฝากคนที่บ้านด้วยได้นะคะ แวะเข้ามาดูกันก่อนค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ เนื้อนุ่มอร่อยเปรี้ยวกำลังดีเลยนะคะ หมูแดดเดียวก็มีค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แวะเข้ามาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณเชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญมาลองชิมกันดูก่อนได้นะคะ
ก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าไกลเป็นไกลนะทีนี้ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าไกลเป็นไกลนะทีนี้ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะ
เชิญแวะเข้ามาดูมาชิมกันได้นะคะ แวะมาอุดหนุนหมูหมักป๋าโนชโคตรอร่อย หมูส้มสูตรโบราณเปรี้ยวกำลังดีนะคะ หมูแดดเดียว เนื้อนุ่มเป็นเอ็นกระดูกอ่อนกรุบกรุบกรอบๆนะคะ กลิ่นหอมๆเดินมาทางนี้เลยค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ ร้านป๋าโนชโคตรอร่อยโอท็อปชวนชิมของจังหวัดอ่างทอง มีทั้งหมูส้ม สูตรโบราณ หมูแดดเดียว กลิ่นหอมๆยั่วยวนทางนี้เลยนะคะ แวะเข้ามาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวราคาไม่แพงนะคะ เชิญแวะเข้ามาช่วยกันซื้อ แวะเข้ามาชิมดูก่อนได้นะคะ กลิ่นหอมเดินมาทางนี้เลยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณร้านป๋าโนชโคตรอร่อย อยู่ตรงนี้นะคะ ขายกันราคาไม่แพงนะคะ แวะเข้ามาดูมาชิมก่อนได้นะคะ ถูกใจค่อยซื้อ กลับไปฝากคนที่บ้านด้วยได้นะคะ แวะเข้ามาดูกันก่อนค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ เนื้อนุ่มอร่อยเปรี้ยวกำลังดีเลยนะคะ หมูแดดเดียวก็มีค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แวะเข้ามาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณเชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญมาลองชิมกันดูก่อนได้นะคะ เชิญแวะเข้ามาดูมาชิมกันได้นะคะ แวะมาอุดหนุนหมูหมักป๋าโนชโคตรอร่อย หมูส้มสูตรโบราณเปรี้ยวกำลังดีนะคะ หมูแดดเดียว เนื้อนุ่มเป็นเอ็นกระดูกอ่อนกรุบกรุบกรอบๆนะคะ กลิ่นหอมๆเดินมาทางนี้เลยค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ ร้านป๋าโนชโคตรอร่อยโอท็อปชวนชิมของจังหวัดอ่างทอง มีทั้งหมูส้ม สูตรโบราณ หมูแดดเดียว กลิ่นหอมๆยั่วยวนทางนี้เลยนะคะ แวะเข้ามาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวราคาไม่แพงนะคะ เชิญแวะเข้ามาช่วยกันซื้อ แวะเข้ามาชิมดูก่อนได้นะคะ กลิ่นหอมเดินมาทางนี้เลยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณร้านป๋าโนชโคตรอร่อย อยู่ตรงนี้นะคะ ขายกันราคาไม่แพงนะคะ แวะเข้ามาดูมาชิมก่อนได้นะคะ ถูกใจค่อยซื้อ กลับไปฝากคนที่บ้านด้วยได้นะคะ แวะเข้ามาดูกันก่อนค่ะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณ เนื้อนุ่มอร่อยเปรี้ยวกำลังดีเลยนะคะ หมูแดดเดียวก็มีค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แวะเข้ามาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ หมูส้มหมูแดดเดียวสูตรโบราณเชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญมาลองชิมกันดูก่อนได้นะคะ
ก็ลองสิจ้านะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครนะทีนี้ ลองสิจ้านะจ๊ะก็ลองสิจ้านะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครนะทีนี้ ลองสิจ้านะจ๊ะ